โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Sig P320 นะครับ ผมงานไต้หวันนะครับ WE นะครับผมมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีตัวปืน magazine นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ใส่ยางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กระชับทำให้เราจับได้กระชับมือขึ้น แล้วก็เวลาเหงื่อออกมันก็จะไม่ลื่นนะครับ มันไม่ได้ตรงรุ่นมันหรอก แต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้นะครับ มาดูตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนสีค่อนข้างใหม่ นะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างใหม่ ตัวค่อนข้างใหม่เลย แล้วก็มีรอยแค่ตรงนี้เองนะครับ ส่วนเรื่อง body ภายนอกยังไม่มีรอยขีดข่วน หรือว่ารอยถลอกใดๆนะครับ นอกจากรอยท่อในที่เกิดจากการที่เรายิง นะครับ ถือว่าโอเคนะ ใหม่เลยครับ ตัวนี้ นะครับ อ่ะ เนี่ยให้ดูกันว่า โอเคเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อัพแบริ่งแล้วนะครับ เป็นแบริ่งเดียวกับเจ้าตัว ก๊อกนะครับ เนื่องจาก hammer กับอะไหล่พวกหลายๆชิ้นภายในเนี่ย hammer กับค้อนตอกวาล์วเนี่ย มันจะใช้ตัวเดียวกันกับของ ก๊อก WE นะครับเนี่ยเห็นไหมใส่แบริ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่แบริ่งแล้ว มันก็ทำให้ปืนเรายิงได้ลื่นขึ้นนะครับ อึ๊บอ้าวเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ ก็จะมาทดสอบยิงเจ้าตัว Sig Sauer P320 งาน WE ไต้หวันกันนะครับผม มา ตัวนี้ทดสอบระบบกันให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้มี safe อยู่ด้านหลังนะครับ ปุ๊บ ถ้าเราดัน safe เห็นไหมไกไม่ลั่น ขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้น safe ไว้ ไกก็ไม่ลั่นเหมือนเดิมนะครับ เอา safe ลงลั่นไกได้ปกตินะครับ ผมมาทดสอบยิงกันนะครับ ก็ได้ทดสอบเป็น ET พันนะครับผม มา กดค้างไว้สัก 6-8 วินาทีโดยประมาณนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการโหลดลูกเห็นไหมมีช่องโหลดลูกมาให้เลยนะครับ แล้วเกี่ยวมันลงมา ก็โหลดลูกลงไป นะครับ แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ นะครับใส่ไปอีกหน่อย แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อกี้เราทดสอบระบบ safe ไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงพร้อมวัดความแรง306 303 302แหมความแรงนี่มันนิ่งจริงๆนะครับ300ดูก่อน306 303 302นะครับ ถือว่าความแรงโอเคนะครับเรายิงเล่นมันๆได้นะครับผม ด้วยความที่มันเป็น up bearing มานะครับ ใส่ bearing ของก๊อกได้นะครับ ตัวเนี้ยสำหรับ WE นะ ใส่ bearing ก๊อกได้นะครับ ผมว่ายิงลื่นขึ้นเยอะเลย ตอนแรกมามันมีอาการหนึ่งเลยคล้ายๆก๊อกคือมีอาการสะดุด แล้วก็นกสับเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง นะครับ พอเปลี่ยนแบริ่งไปใหม่ ใส่เป็นแบริ่งของก๊อกเนี่ย ทำให้ปืนมันยิง smooth ขึ้น แล้วก็ รู้สึกผมว่ามันยิงได้ลื่นขึ้นด้วย แล้วก็ไม่มีอาการติดขัดนะครับ โอเคมาทดสอบยิงให้หมดแม็กเลยนะครับผม เห็นไหม ยิงถือว่าสับไกลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราการลื่นเนี่ยมันลื่นมากนะครับสำหรับผมแล้วเฮ้ยแม่งโอเค นะครับ ใส่แบริ่งเข้าไปนี่ลื่นปื๊ดเลยนะครับผมเนาะโอเค เอาแม็กหลังจากเล่นเสร็จแล้วครับเราเอาแม็กออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ ก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับผมโอเคไหมท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อได้เพจบีบีกันเฉิงซอและ bkairsoft ท่านใดจะขายก็ทักมาได้นะครับผม เนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ